รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน คัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์ในศาสนาอิสลาม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญของชาวมุสลิม เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพราะชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นพระวจนะของอัลเลาะห์ผู้ที่ชาวมุสลิมศรัทธามาเป็นเวลากว่า 1,400 ปี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ พบกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนพบกับมิติใหม่ที่หลากหลายในจังหวัดนราธิวาส ผมนายอนัสสุแปรเป็นผู้ดำเนินรายการ
และที่นราธิวาสได้มีสถานที่หนึ่ง ที่ได้เก็บรวบรวมคัมภีร์อัลกุรอานจากทั่วโลกเอาไว้ เพื่อเก็บรักษาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้กับคนในชุมชนและนักท่องเที่ยว ในวันนี้น้องอานัสได้พาทุกคนมาอยู่กันที่ พิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน จังหวัดนราธิวาส เราตามน้องอานัสเข้าไปเรียนรู้ เรื่องราวของคัมภีร์อัลกุรอาน ในที่แห่งนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ
กับผมนายมหมัดลุตฟีฮายีสาเมเป็นผู้บริหารโรงเรียนสมามิตรวิทยา แล้วก็เป็น ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลาม ศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านสาระลูกไก่ ตำบลละหารอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส สำหรับพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอาน ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย ที่มีมรดกอันล้ำค่าของชาติที่ตกทอดอยู่ จาก บรรพบุรุษเราในอดีตที่ผ่านมา ซึ่ง โดยเฉพาะประเภทคัมภีร์อัลกุรอานโบราณที่คัดด้วยลายมือ ก็ถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติที่เราทุกคนจะต้องมาร่วมใจกันในการที่จะ ดูแลเพื่อให้มรดกดังกล่าวนะได้มีความทนและก็คงสภาพเอกสารดังกล่าวเนี่ยมันตกทอดอยู่ที่สุเหร่า ซึ่งไม่ได้รับการดูแลทำให้ เสื่อมสภาพโดยเฉพาะเอกสารโบราณที่มีอายุเก่าแก่หลายร้อยร้อยปี เราจำเป็นที่จะต้องมาดูแลและก็มา อนุรักษ์ต่อไปให้ อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและก็ได้เรียนรู้ในอนาคต ซึ่ง ทางกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ มีโครงการที่จะมาจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ มรดกวัฒนธรรมอิสลามทั้งคัมภีร์อัลกุรอาน ทั้งตำรายาและก็วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนมุสลิม คนมลายูตั้งแต่อดีตตั้งแต่สมัยมลายูที่ยังไม่ได้เป็นมุสลิมเกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการการปรับเปลี่ยนหลักความเชื่อต่างๆทางด้าน วิถีชีวิตวิถีความคิดอะไรต่างๆตั้งแต่สมัยลังกาสุกะและก็ศรีวิชัยและก็มาถึงบรรพบุรุษเราและก็จนถึงในขณะนี้ สำหรับศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานที่อยู่ในที่นี่ ก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ในการที่จะร่วมมือกันและก็เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะทั้งในและก็ทางโลกมุสลิมและก็ประเทศเพื่อนบ้านของเรา มาช่วย ร่วมมือในการที่จะวางกรอบในการที่จะ อนุรักษ์และก็ส่งต่อประเทศตุรกีที่ได้ให้ความช่วยเหลือเราในการที่จะคัดเลือกคัมภีร์ที่มีความหลากหลายมีความโดดเด่น ซึ่งที่เราตั้งที่นี่ก็มีหลายกลุ่ม มีกลุ่มคัมภีร์อัลกุรอานที่มีอายุหลายร้อยปีตั้งแต่100 ปีถึงพันกว่าปีเราก็แบ่งกลุ่มกัน กลุ่มที่ผ่านการ เข้าทะเบียนแล้วก็กลุ่มที่ผ่านการอนุรักษ์ และก็กลุ่มที่ผ่านการคัดเลือกที่สามารถที่จะมาจัดบทจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ใหม่ที่เรากำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่จะแล้วเสร็จอีกไม่นานแต่ก็ยังมีอีกคัมภีร์ที่เยอะที่ได้รับมอบจาก ผู้เจ้าของในพื้นที่โดยเฉพาะสุเหร่าเก่าแก่ และก็ทางประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งมาเลเซียอะไรต่างๆเขาก็ไว้วางใจที่จะพยายามส่งต่อมาให้เราช่วยกันอนุรักษ์ต่อไป
จากการเก็บรวบรวมคัมภีร์อัลกุรอานมากมายจากสถานที่ต่างๆ ที่นี่ยังมีคัมภีร์อัลกุรอานที่เก่าแก่ มีอายุมากกว่า 1,000 ปี อย่างเช่น คัมภีร์อัลกุรอานจากประเทศเยเมน ทำจากหนังแพะ มีน้ำหนักถึง 40 กิโลกรัม และยังมีอัลกุรอานจากประเทศเปอร์เซีย ที่ถือได้ว่าเป็นคัมภีร์อัลกุรอานที่สวยที่สุดในโลก ทั้งหมดถูกเก็บรวบรวม และอนุรักษ์ไว้ในพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน จังหวัดนราธิวาสครับ
ตอนนี้เราอยู่กับแบร์มูฮัมหมัดนะครับ
กับผมชื่อนายมูฮัมหมัดอามีนฮะยีสาเมซึ่งเป็นตัวแทนของพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอานเก่าแก่จังหวัดนราธิวาส
อัลกุรอานแต่ละเล่มอะครับ มันเหมือนกันไหมครับ หรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับแบร์
ถ้าส่วนมากอัลกุรอานที่รวบรวมเก็บนี่คือมาจากในแหลมมาลายูนุซันตาราในเขตอาเซียน ซึ่งในเขตอาเซียนนี่เป็นลวดลายที่มีแตกต่างกันส่วนมากก็คือเป็นลวดลายทองคำเปลวอัลกุรอานเล่มนี้ที่สวยที่สุดในโลก หอสถาบันสุไลมานียะห์ที่นครอิสตันบูลได้วิจัยอัลกุรอานที่มาจากปัตตานี อุลามะของคนสมัยก่อนได้เขียนอัลกุรอานเล่มนี้จากปัตตานี ซึ่งอัลกุรอานเล่มนี้มี 30 ลวดลายทุกบท
ดังนั้นผมในฐานะผู้บริหารพิพิธภัณฑ์เปิดโอกาสให้ทุกคนที่สนใจสามารถที่จะมาดูและก็เข้าชมตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 5 โมงเย็นเราก็เปิดโอกาส และก็อีกไม่นานเราก็ขอดุอาด้วยว่าให้ทุกคนมาเรียนมาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ใหม่ 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะเตรียมพร้อมในการที่จะเปิดให้ผู้สนใจและก็นักท่องเที่ยว สามารถที่จะมาเรียนรู้และก็เพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็เสริมรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะการขายของที่ระลึกสร้างบรรยากาศในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีบรรยากาศที่มีความสงบสุขปลอดภัยต่อไปในอนาคต
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานในจังหวัดนราธิวาสที่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดโอกาสให้คนในทุกพื้นที่ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่สนใจได้เข้ามาศึกษา และร่วมกันอนุรักษ์ เพื่อส่งต่อและสืบทอดให้เป็นมรดกที่ยังอยู่คู่กับชาวมุสลิมสืบไปครับ
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคัมภีร์อัลกุรอานของจังหวัดนราธิวาสเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ชุมชนให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสำหรับตอนต่อไป เราจะพาคุณไปที่ไหนนั้น สามารถติดตามได้ในรายการ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ติดตามชมรายการ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน ในตอนมหรสพพื้นบ้านวัฒนธรรมโบราณซัมเป่ง ที่ผสมผสานความเป็นพหุวัฒนธรรม ในจังหวัดนราธิวาสในวันพุธที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11:20 น.ถึง 11:30 น.ทางททบ 5 รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง www.isoc5.net